เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราก็จะไปเล่นเกม Heist Stakes กันนะหรือเกมนางแมวยั่วสวาทนะครับวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกมากน้อยสักแค่ไหนนะครับผม ไปครับสาดกันไปครับเกมนี้นี่บอกเลยว่าสุดปังนะจ๊ะพี่ๆโอ้โหเป็นเกมที่แบบค่อนข้างใหม่นิดนึงสำหรับค่าย พี จี นะก็อัปเดตมาเป็น แต่มันก็พักนึงนั่นแหละแต่ถามว่าแตกดีไหมสำหรับผมก็แตกดีนะครับ อืมแต่สำหรับคนอื่นอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> เออ ไปครับ ใส่กันไปมาจ้าสวยงามจ้าพี่ๆดอกนี้ ต้องไปกันต่อเรื่อง อืม ไปครับ ไปจ้าสวยงาม อือหือเกือบสวย อือหือต้องมีมาต่อนะพี่ๆนะ สาดกันไปครับเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดมา มาสวยงามจ้ะ ไปต่อจ้ะโอ้โหรู้เรื่อง ไปครับสาดกันต่ออ้าวยัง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 ล้อหลอกไปหนึ่งที <laughs> ยังนะพี่ๆนะยังนะ อือหือไปครับ ไปจ้า อือหือ เอาเรื่อง มา ไปกันต่อ อือหือเอาเรื่องอยู่นะ ไปครับตอนนี้กำไรอยู่ที่หกร้อยบาทนะพี่ๆกำไรอยู่ที่หกร้อยบาท ไปจ้า อือหือจบสวย ไปครับ อือหือสวยงาม สวยงาม ไปแหลมไปยาวเงินรางวัลรวมตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะ <laughs> เออเงินรางวัลรวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่พี่ ไปเอากันต่อเอาให้รู้เรื่อง อือหือ ไปครับ อ่าเกือบ เกือบมาแล้ว อือหือไปใส่กันต่อ ไปจ้ะ เกือบเอาวะ เอาวะ เอาวะรู้เรื่องว่ะดอกนี้ มีมาต่ออีกไหมมีมาต่ออีกไหม มีมาต่ออีกไหมยังไม่มาอีกอุ้ยเย็ดเข้มาได้แล้วมาดอกนี้สวยงาม ลงกันไป ลงกันต่อสวยครับดอกนี้จัดไปสวยๆ อือหือ อือหือสวยงามครับ อือมาต่อรู้เรื่องเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ